สวัสดีครับมาพบกับช่อง Wanna กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้มาพบกับงาน DIY ติดตั้งสายปลดล็อกหน้าจอนะครับ นี่นะครับสายปลดล็อกหน้าจอแบบนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งมานะครับจากใน Lazada หรือใน Shopee ก็มีนะครับ ติดตั้งสายตัวนี้แล้วเราจะดู YouTube หรือดูวิดีโอ ขณะที่รถวิ่งได้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งก็ รื้อหน้ากากตัวนี้ออกมานะครับนี่นะครับเพื่อที่จะดึงสายจอข้างหลังนะครับเพื่อทำการติดตั้งสายปลดล็อกหน้าจอ วิธีการรื้อนะครับ นี่นะครับ แกะตรงนี้นะครับโอ้แกะ ง้างออกมาเลยครับ โอ้ กิบกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> อันนี้กิบนะครับเก็บไว้แต่เดี๋ยวหาย นี่นะครับ แกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ แกะมาอย่างนี้แล้วก็ นี่นะครับ พอแกะออกมาอย่างนี้แล้วก็ มางัดตรงนี้อีกนะครับ เนี่ยดึงเลยครับดึงแรงๆดึงแรงครับ ไม่ต้องกลัวหักครับเพราะมันเป็นกิฟ ถึงกิฟหักซื้อใหม่ได้ครับตัวละ10 บาท <laughs> อ่ะยะถือไว้ ใช้มือนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรงัด แงะเลย ดึงนะครับ อุ้ย แข็งมากเลยครับโอ้โห โอ้หลุดแล้วโอ้ นี่นะครับ หลุดออกมาแล้ว ติดพวงมาลัย โอเค ออกมาแล้ว นี่นะครับออกมาทั้งนี้เลยนะครับ เอาวางไว้ก่อน แล้วต่อจากนี้ก็มาแกะตรงนี้นะครับง้างนะครับ ย่าหยิบผ้าผืนสีเหลืองข้างหลังให้หน่อย เอาผ้า กันเป็นรอยนะครับ ยัดยัด ยัด ยัดนะครับ แล้วก็อันนั้นก็ เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีกิฟอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย บริเวณนี้นะครับดึง เนี่ยออกแรงดึงเลยนะครับ ดึงแรงๆครับเอามือประคองตรงนี้นะครับ โอ้โหแข็งมากเลย โอ้โห ได้ยินเสียงแล้ว <laughs> ย่าใจหาย <laughs> ออกมา ข้างล่าง ติดข้างล่าง เอาผ้าก่อน นี่ โอ้งัดยากมากเลย โอ้ยออกแล้วครับ โอ้ แข็งมากเลยครับ <laughs> ต้องใช้แรงนะครับตรงนี้ เย่หลุดมาแล้ว
ใช้ดึงฮะ
ดึงค่อยๆง้างออก
ง้างแล้วก็
แล้ว
กึ่งง้างกึ่งดึง
นี่ พอออกมาแล้วก็ ปลดปลั๊ก ย่ามาถ่ายตรงนี้นี่นะครับดึงปลั๊กออก ปลั๊กจอนะครับ นี่ดึงออกนะครับ นี่จอ อันนี้จอนะครับ ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วจอ
จอ กิฟ โอ้โหกิฟกระเด็นหลุดไปไหนมันบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวขาใส่ใหม่ แล้วก็ใช้ไขควง4แฉกถอดน็อต4ตัวนะครับ
ไขน็อต4ตัวนะครับ ใส่น็อตเก็บไว้ก่อน
ดึงขึ้นมาเลยครับดึงออกมา นี่นะครับปลั๊กตรงนี้นะครับ เนี่ยเราต้องดึงตรงนี้แล้วบีบ แรงๆแล้วก็ ดึงออกมาเนี่ยครับเนี่ยหลุดแล้ว
บีบแล้วดึง
บีบตรงนี้บีบตรงปลายมันจะมีที่ให้บีบเนี่ยครับ แล้วก็เอาสายของ ชุดปลดล็อกนะครับ เนี่ยนะครับตัวผู้เนี่ยเสียบเข้าไปแทนของที่เดิมนะครับเข้ารูเดิม นี่ครับ เสียบเข้าที่เดิมเลยครับ ครับแล้วก็ นี่ตัวเมีย ปลั๊กตัวเมียนะครับเราก็เอาของรถนะครับสายของรถที่เราถอดออกทีแรกนะครับ เสียบเข้าไปแทนนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่ สายกาวนี้เราก็ยึดติดกับโครงวิทยุนะครับ โครงจอรถนะครับ
ไขน็อตมาหนึ่งตัวนะครับ มาตรงนี้นะครับ
แล้วก็ ใส่เข้าไป สายกาวเขามีมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็หาที่ยึด บริเวณไหนก็ได้ครับที่เป็นตัวถังรถนะครับที่เป็นโครงเหล็ก ไม่จำเป็นต้องที่วิทยุก็ได้นะครับ
ขัดให้แน่นแค่นี้เองครับ นี่นะครับ สาย2เส้นนี้นะครับ ที่เหลือนี่ก็เป็นสายของ GPS นะครับ แผนที่นำทางนะครับ ถ้าเป็นเกรด ZP หรือเกรด M นะครับ จะต้องต่อสายนี้ด้วยนะครับต่อสายนี้เข้ากับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ แต่รถผมอ่ะมันเป็น LDA คือว่าไม่ต้องต่อก็ได้ของผมก็แค่พันเก็บไว้ แต่ถ้าของเพื่อนๆเป็น ZP หรือเกรด M ก็ต้องต่อนะครับ เพื่อจะได้ใช้งานแผนที่ได้ปกติ นี่ครับวิธีต่อก็ ส่วนสายไฟมันนี่นะครับ เราก็ร้อยลงข้างล่างนะครับ นี่นะครับ สายแล้วก็ ร้อยลงมานี่นะครับ ร้อยลงมาจากข้างบน แล้วก็ เอามาเข้า ตรงนี้ นะครับอ่ะยาถือ ใช่ นี่ครับแล้วก็แกะตัวนี้ออกนะครับ บีบ นี่นะครับ บีบแล้วก็ดันลงมาครับ นี่อันนี้ของรถเราก็เอาเก็บไว้ เพราะเราต้องใส่สวิตช์เข้าไปแทน นี่นะครับ สายที่เราร้อยลงมาเมื่อกี้2เส้นเนี้ย มาเข้าช่องนี้ที่เราแกะเอาออกนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเสียบ นี่ครับ นี่ครับ ด้าน วงกลมอยู่ข้างล่างนะครับ แค่นี้นะครับ นี่แล้วเราก็ ยัดเข้าไปในนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ นี่ เวลาดูหนัง กดลงนะครับ เวลาเปิดแผนที่ก็กดขึ้นแค่นี้นะครับ นี่สำหรับเกรด M เกรด ZP นะครับ แต่ของผมจริงๆแล้วไม่ต้องต่อก็ได้เลยผมก็ต่อให้ดูนะครับ
ไม่รู้ด้วยอ่ะ
เดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ ย้อนขั้นตอนเดิมนะครับ เราก็จะใส่จอนะครับ นี่กิฟล็อกที่ผม ของที่ว่ามันหักไปนะ ผมซื้อมาใส่เนี่ยสีเขียวเนี่ยครับ
เห็นชัดดีสีเขียว
ใช่ ส่วนใหญ่ตามร้านประดับยนต์เขาก็จะมีสำรองไว้อยู่แล้ว กี้ผมวิ่งออกไปซื้อมา ร้านอะไรรถก็มีนะครับ โอเค นี่นะครับจอติดแล้วนะครับนี่ยังไม่ได้ใส่เข้าไป ตอนนี้เอาเบรกมือลงแล้วนะครับนี่นะครับเบรกมือเราเอาลงแล้วนะครับ วิดีโอยังติดเหมือนเดิมนะครับนี่ เห็นไหมครับ โอเคนะครับนี่ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเปิดนานไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์หนังเข้า แล้วก็ ทดสอบแล้วว่าใช้งานได้นะครับก็ประกอบเข้าที่เดิมเลย นี่แล้วก็กดลงไปเลยครับ กด นี่กึบเลย นี่ ครับ
เรียบร้อย
โอ้แน่นปึ๊กเหมือนเดิมแล้ว
นี่เสร็จยังปู่
<laughs> ยัง
โอ้ยังเนาะ
ใส่นี่ ตรงนี้เสร็จแล้วไงนี่ก็เราก็มาใส่ หน้ากาก
ใส่หน้ากาก
เดี๋ยว เราใส่กิฟล็อกก่อน นี่ครับกิฟล็อกของเขานี่กิฟ ตอนออกง่าย รู้สึก เล็งให้ตรงครับตรงนี้บางมากเลยครับตรงนี้ต้องระวังนะครับ ดูเล็งตรงก็ดันเข้าไป กดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็ ใส่คืนที่เดิมครับยกเข้าไป นี่ ทีละมุม นี่นะครับ ร้อนร้อนเดี๋ยวขอติดเครื่องหน่อย ติดเครื่องเปิดแอร์หน่อยร้อนมากเลยครับ ให้นะครับ หรือกัน สดๆเลยครับ ทำกันเองครับทำเอง นี่แหละครับ เอาเบรกมือลงก็ดูได้นะครับขับรถไปก็เปิดคลิปวิดีโอดูได้นะครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับวิธีติดตั้งสายปลดล็อกหน้าจอนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Wanna Channel ด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.